ซื้อคอมในงบ สามหมื่น ยุคนี้ควรได้สเปคอะไรเป็นขั้นต่ำถึงจะไม่โดนร้านฟันหัวแบะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมนะครับสำหรับณเวลานี้ครับ ใครมีเงินใครมีงบประมาณจะซื้อคอม คอมเฉพาะเคสแบบนี้นะครับ ไม่รวมหน้าจอนะ ในงบประมาณ สามหมื่น บาทครับ แล้วยังไม่แน่ใจว่าควรจะได้สเปคอะไรดี จะจัดสเปคแบบไหน ได้สเปคอะไรเป็นขั้นต่ำ จัดแบบไหนถึงจะคุ้มไปหน้าร้านและเขาจัดมาให้ดูแบบไหนถึงว่าดีถึงว่าใช่นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบเลย งบคอมสเปค สามหมื่น บาท ได้แค่ไหนถึงจะคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปในยุคนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่ายุคนี้คอมมันก็มี ซี พี ยู รุ่นใหม่การ์ดจอรุ่นใหม่ RAM เอส เอส ดี อีกมากมายเลย บางคนก็ดูไม่เป็น บางทีเห็นคอมเป็นสเปค Intel Core ไอ ห้า Core ไอ เจ็ด โอ้ยว่าคุ้มแล้วเว้ยได้ ไอ ห้า ไอ เจ็ด พอซื้อกลับบ้านไปปั๊บ อ้าวศึกษาหาข้อมูลอีกทีนึง ดันได้สเปคคอมแบบตกรุ่นตกเจเนอเรชันซะอย่างนั้นนะครับ มาเดี๋ยววันนี้อย่าลีลาให้ช้าทีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้น ทีละส่วนกันเลยดีกว่าว่าสเปคแบบไหนถึงจะเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับงบประมาณ สามหมื่น บาทในยุคนี้ครับ มาเริ่มกันที่ ซี พี ยู ครับตัวนี้เลยเป็นตัวคุ้มตัวตึงสำหรับยุคนี้ครับ Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ เป็น Intel Generation ที่ สิบสี่ นะครับ เป็นแบบ Hybrid Core มาพร้อม P Core และ E Core ซึ่งจะทำงานร่วมกันทำให้ประสิทธิภาพสูงขึ้น และก็ประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ เน้นการทำงานได้อย่างหลากหลายในยุคนี้เลยก็ว่าได้ แล้วต้องบอกเลยว่า ไอ ห้า ยุคนี้เนี่ยแรงกว่า ไอ เจ็ด ไอ เก้า ในยุคแบบ Gen เก้า Gen สิบ ยุคเก่าๆแน่นอนนะครับ แต่บางคนก็อาจจะไปเปรียบเทียบกับ Intel Gen สิบสาม นะครับ อย่าง ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ซึ่งราคาระหว่าง สอง ตัวนี้เนี่ยมันต่างกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท แต่อย่าลืมนะครับ งบประมาณ หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราหาเมื่อไหร่ก็ได้ ทั้งปีนึงเนี่ยเราหาเงินได้มากกว่า หนึ่งพัน บาทอยู่แล้วครับ แต่ ซี พี ยู ซื้อแล้วซื้อเลยจะอัปเกรดจะเปลี่ยนก็ยาก เปลี่ยนทีก็ต้องถอดเปลี่ยนทั้งตัวราคาไม่ใช่พันสองพัน ดังนั้นครับ ซี พี ยู ซื้อไปแล้วควรซื้อให้จบให้มันตอบโจทย์กับการใช้งานของเรา ถ้าเล่นเกมก็เลือก ไอ ห้า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ไปเลยจบกว่านะครับ Generation ใหม่กว่า เทคโนโลยีใหม่กว่า มีความแรงที่มากกว่านิดนึง แต่ก็ยังคุ้มค่ากว่านั่นเองนะครับ เพราะว่าราคาต่างกันระหว่าง Gen สิบสาม กับ Gen สิบสี่ ประสิทธิภาพย่อมต่างกันด้วยการใช้งานในระยะยาวก็ย่อมดีกว่าแน่นอนนะครับสำหรับ ซี พี ยู เลือกเป็น ไอ ห้า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ไปเลยเป็นสเปค ซี พี ยู ขั้นต่ำในคอมงบ สามหมื่น ยุคนี้ ต้องได้ตัวนี้เท่านั้น หรือต่ำกว่านี้ก็เป็น ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ก็ได้ความแรงไม่ต่างกันมากมายเผื่อใครแบบบวกลบตัดงบแล้วมันอาจจะขาดขาดเกินเกินไปนิดหน่อยก็ลองลด ซี พี ยู ลงมาได้ แต่แนะนำนะยังไง Gen สิบสี่ ก็คุ้มกว่านะครับ ถัดมาครับที่การ์ดจอนี่เลย ASUS GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Dual Evo ต้องบอกเลยว่างบ สามหมื่น ยุคนี้การ์ดจอต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นครับ แต่อาจจะต่างยี่ห้อต่างรุ่นกันก็ได้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ บวกลบได้ไม่เกินนี้ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นที่เป็นรุ่น สาม พัดลม หรือว่ารุ่น สอง พัดลมขนาดเล็กก็แล้วแต่คนจะเลือกแล้วกัน เพราะว่าหน้าร้านหรือว่าสั่งซื้อของออนไลน์เนี่ยมันก็มีของไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งราคามันก็มีปรับขึ้นปรับลงกันได้ตามแต่ละช่วงเวลานะ ถามว่าทำไมต้องเป็นการ์ดจอตัวนี้นะครับ มันเป็นการ์ดจอรุ่นที่คุ้มที่สุด แล้วก็คนธรรมดา คนทั่วๆไปเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายด้วย ในงบประมาณราคา หมื่น บาท มันไม่ได้แพงโอเวอร์อะไรมากมายนะครับ ซึ่งตัวการ์ดจอเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญในการเล่นเกมเลยนะครับ เพราะว่าอยากเล่นเกมให้ได้ frame rate เยอะๆ เล่นเกมให้มันแรงๆไหลลื่นเนี่ยต้องใช้การ์ดจอเป็นหลักนั่นเอง ซึ่ง ซี พี ยู อย่าง ไอ ห้า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ เนี่ยสามารถจับคู่ได้กับการ์ดจอขั้นต่ำเลยอะรุ่นอะไรก็ได้ ได้ท็อปสุดผมแนะนำยัน สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ กันเลยนะครับสำหรับการ์ดจอที่จะแนะนำให้จับคู่กับ Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ ดังนั้นตัว สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เหมาะสมด้วย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย แล้วก็ยังสามารถรองรับการเล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้ ซึ่งคุณภาพกราฟิกเองก็สามารถปรับได้สุดๆ ที่ความละเอียด สอง เค ถึง สี่ เค กันเลย ซึ่งก็แล้วแต่เกมด้วยนะครับ แต่บอกเลยว่ามันเป็นการ์ดจอตัวคุ้มในงบ สามหมื่น สามหมื่น ถ้าได้ต่ำกว่าตัวนี้ผมว่าไม่แนะนำแล้วนะครับ อย่างไปเล่น gen เก่าอย่าง สามศูนย์หกศูนย์ หรือว่าไปเล่น สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เอง ผมว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยยังไงก็คุ้มกว่า ดังนั้นการ์ดจอตัวนี้สมเหตุสมผลกับคอมในงบประมาณ สามหมื่น บาทนะครับ หยิบตัวนี้มาได้เลย มาต่อกันครับที่เมนบอร์ด ตัวนี้เป็น ASUS Prime บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม เอ Wi-Fi นะครับ เป็นเมนบอร์ดขนาดที่เล็กๆหน่อย เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ ก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์วังอะไรมาก เน้นความคุ้มค่าคุ้มราคารุ่น Prime ของ ASUS เนี่ยมันเป็นตัวคุ้ม หรือว่าจะเป็น บี เจ็ดหกศูนย์ ของยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นก็ได้นะครับ แต่ บี เจ็ดหกศูนย์ เนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่ราคาคุ้มค่า แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆของตัวเมนบอร์ดเองเนี่ยยังออกแบบมาให้รองรับการใช้งานในระยะยาวได้ดีอีกด้วยนะครับ เมนบอร์ดถามว่าดูยังไงเลือกซื้อยังไงนะครับ หลักๆเลยผมต้องบอกเลยว่าสล็อต แรม เป็นสิ่งสำคัญ เจ้า บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม เอ Wi-Fi Prime ตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีสล็อตแรมให้มาถึง สี่ สล็อตเลย ซึ่งรองรับการอัปเกรดเพิ่มเติมในอนาคตได้นะ แล้วก็ยังมี เอส เอส ดี นะครับ สล็อต เอส เอส ดี แบบ เอ็ม ดอท ทู เนี่ยให้มาถึง สอง สล็อตด้วย ก็สามารถรองรับการอัปเกรดเพิ่มเติมได้ แล้วก็ยังมี expansion slot มาถึง สาม สล็อตเลย อนาคตอยากจะอัปเกรดเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆ เช่นการ์ด capture การ์ด Wi-Fi หรือว่าการ์ดอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยคุณก็สามารถซื้อมาใส่ได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดนั่นเอง และที่สำคัญนะครับเมนบอร์ดตัวนี้ยังมาพร้อมกับตัวรับสัญญาณ Wi-Fi หก อีกด้วยนั่นเองทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อการ์ด Wi-Fi มาต่อให้มันยุ่งยาก หรือว่าเปลืองพื้นที่บนเมนบอร์ดเลยนะฮะ แล้วก็ บางจุดบางส่วนก็อาจจะขาดขาดหายไปบ้าง เช่นเมนบอร์ดตัวนี้ไม่มีพอร์ต Type C นะครับ ดังนั้นการที่เราจะซื้อเมนบอร์ดเนี่ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราใช้งานอะไรบ้าง เช่นพอร์ต Type C มีไหม ยู เอส บี ให้มาพอหรือเปล่า มี expansion slot ที่จะสามารถใส่การ์ดจอการ์ด พี ซี ไอ ต่างๆ ได้กี่สล็อต ต้องดูตรงส่วนนี้ด้วย ซึ่งบอร์ดตัวนี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผล สมราคา แล้วก็คุ้มค่าในการใช้งานระยะยาวอัปเกรดเพิ่มเติมได้ แล้วก็เมนบอร์ดที่เป็นชิปเซ็ต บี เจ็ดหกศูนย์ นะ ยังสามารถรองรับการใช้งานร่วมกับ ซี พี ยู ได้หลายรุ่นด้วย ไม่ว่าจะเป็น Gen สิบสอง Gen สิบสาม Gen สิบสี่ อนาคต Gen สิบห้า ก็น่าจะรองรับด้วยเช่นกัน อนาคตเผลอๆอาจจะลากยาวไปยัน Gen สิบหก เลยก็ได้นะครับ และเมนบอร์ดตัวนี้เป็น Socket แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็หมายความว่ามัน match กับ ซี พี ยู Intel Gen สิบสี่ อย่าง ไอ ห้า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นั่นเองครับ ถัดมาครับที่ตัว RAM ตัวนี้เป็น RAM Kingston Fury Beast ดี ดี อาร์ ห้า อาร์ จี บี นะครับ ลืมบอกไปว่าเมนบอร์ดเจ้า ASUS Prime บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม เนี่ยรองรับ RAM ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ซึ่ง ดี ดี อาร์ ห้า เป็นมาตรฐานใหม่ของ แรม ในยุคนี้เลย และก็ใช้งานต่อเนื่องยาวๆไปในอีกอนาคตนะครับ ดังนั้นซื้อเมนบอร์ดควรเลือกซื้อที่มันรองรับ แรม ดี ดี อาร์ ห้า ด้วยนะ และก็ที่สำคัญนะครับ ผมใส่เป็น สิบหก กิกะไบต์ แบบ แปดบวกแปด สองแถว ถามว่าพอไหมในยุคนี้ ก็เพียงพอประมาณหนึ่งสำหรับการเล่นเกมในยุคนี้นะครับ บางคนก็อาจจะเล่นเกมที่ไม่ได้กินแรมเยอะมาก ใช้งานที่ไม่ได้กินแรมเยอะมากอะไรมากมายนัก แต่พอในอนาคตเนี่ยเป็นเกมใหม่ๆ หรือว่าทำงานที่ต้องการใช้แรมเยอะ เช่นการตัดต่อวิดีโอ หรือการทำงาน ทรี ดี มีโมเดลขนาดใหญ่ๆ หรือว่าทำงานที่ซับซ้อนมากขึ้น เล่นเกมที่ใหญ่มากขึ้นเนี่ยอาจจะต้องใช้แรมเยอะขึ้น การที่เราเลือกแรม สิบหก กิกะไบต์ นะครับ อนาคตก็สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมไปเป็น สามสิบสอง กิกะไบต์ ได้แบบสบายๆ โดยที่ไม่ต้องถอดแรมของเดิมทิ้ง แล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปแบบเมนบอร์ดที่มี สอง สล็อตนะครับ ดังนั้นยุคนี้ สิบหก กิกะไบต์ เป็นขั้นต่ำถือว่าเพียงพอ ถ้ายังไม่มีความจำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ แต่ถ้าถามว่าใส่เผื่อได้ไหมก็ได้เช่นกัน แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคน แต่ผมเลือก สิบหก กิกะไบต์ ในยุคนี้ก็ถือว่ายังใช้งานได้ดีอยู่นั่นเองนะครับส่วน เอส เอส ดี ครับ อันนี้ผมหยิบมาใส่เป็น Kingston เอ็น วี ทู ห้าร้อย กิกะไบต์ ถามว่าพอไหมก็พอบ้างไม่พอบ้าง แล้วแต่คน บางคนเล่นเกมเยอะก็อาจจะไม่พอซื้อหนึ่งเทใส่ได้ แต่ถามว่าเกมเนี่ยมันจะเป็นต้องเต็มเครื่องตลอดเวลาไหมก็ไม่นะฮะ เราเล่นก็เล่นทีละเกม อยากจะเล่นเกมใหม่ก็ลบเกมเดิมทิ้ง โหลดเกมใหม่มาลงพื้นที่ก็ไม่ได้เปลืองอะไรมากมาย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครจะเก็บข้อมูลจริงๆเนี่ยผมไม่แนะนำนะให้เก็บใส่เครื่อง เก็บใส่ เอส เอส ดี มีข้อมูลเยอะอะไรสำคัญไปใส่คลาวด์หรือว่าซื้อฮาร์ดดิสก์มาใส่ดีกว่า มันทนกว่านะครับ อย่างน้อยเวลามันจะเสียอะไรก็มีอาการบอกล่วงหน้า ไม่เหมือน เอส เอส ดี ครับ จะเสียคือไปเลยฮะ ข้อมูลข้อมูลหายเรียบนะครับ ดังนั้น เอส เอส ดี ยุคนี้ก็เพียงพอไหมกับ ห้าร้อย กิกะไบต์ ก็พอสำหรับการเล่นเกมแล้วก็การทำงานต่างๆ ไม่พอก็ลบแล้วก็ลงเกมใหม่ได้ แต่ถ้าใครงบเหลือก็ใส่หนึ่งเทราไบต์ได้ แต่ผมอยากจะเน้น ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอเป็นหลักเพื่อให้การเล่นเกมทำ frame rate ได้สูง ดังนั้นผมก็เลยเลือก เอส เอส ดี เป็น ห้าร้อย กิกะไบต์ นั่นเองครับและหัวใจของ computer ครับ คือตัวนี้เลย ตัวนี้เป็น Corsair ซี เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัท Bronze Power Supply ครับ มันก็เปรียบเสมือนหัวใจที่จะจ่ายกระแสเลือดไปหล่อเลี้ยงทั่วร่างกายนั่นเอง ถ้า Power Supply ไม่ดีหรือว่ามาตรฐานไม่ถึงนะครับ การใช้งาน computer ในระยะยาวเนี่ยอาจจะพังไวก็เป็นได้ด้วยนั่นเองนะฮะ ดังนั้น Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็เพียงพอในการจ่ายกระแสไฟให้กับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ กับ ซี พี ยู ไอ ห้า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ด้วยนั่นเอง แล้วก็ยังเป็น power supply ที่มีมาตรฐานดี ได้แบรนด์ Corsair มาติดไว้เนี่ยก็ไว้ใจได้ประมาณนึงนะครับ ถามว่า power supply เรื่องเนี่ยดูยังไง ไปดูที่การ์ดจอเป็นหลักครับ การ์ดจอมันจะเขียน power supply requirement ไว้ว่าต้องใช้ power supply กี่วัตต์ แล้วก็ซื้อ power supply ให้เหมาะสมตามนั้น อย่าง สี่ศูนย์หกศูนย์ เนี่ย จริงๆใช้ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ก็พอ แต่เผื่อไว้เป็น หกร้อยห้าสิบ วัตต์ดีกว่านะครับ จะได้ใช้งานกันไปยาวๆ power supply ไม่ทำงานหนักมาก แล้วก็ราคาระหว่าง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์กับ หกร้อยห้าสิบ วัตต์เนี่ย ราคาต่างกันแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ เลือก หกร้อยห้าสิบ วัตต์ไปเลย คุ้มค่ากว่าแน่นอนนะครับ แต่ขอเตือนไปนิดนึง power supply เนี่ยไม่จำเป็นอย่าไปลดสเปคเด็ดขาด ถึงจำเป็นแค่ไหนก็ตามอย่าไปลดสเปคนะครับ ระลึกคิดไว้เสมอเลย power supply เปรียบเสมือนหัวใจนะครับ และสุดท้ายครับกับเคสตัวนี้ผมเลือกใช้เป็น ANTEC เอ็น เอ็กซ์ สอง เก้าสิบ นะครับ ถามว่าทำไมเลือกตัวนี้หนึ่งเลยมีไฟ อาร์ จี บี สวยๆ บางคนไม่ชอบก็ปิดไฟได้นะครับ เพราะว่าไฟเป็น เอ อาร์ จี บี ควบคุมไฟผ่านเมนบอร์ดได้นะ แล้วก็ถ้าเมนบอร์ดใครไม่รองรับไฟ เอ อาร์ จี บี ก็ไปซื้อกล่อง control ไฟ อาร์ จี บี เนี่ยมาต่อแยกได้กล่องนึงไม่กี่ตังค์ครับ สองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าไม่ชอบก็ปิดไปนะ แต่สำคัญเลยผมอยากให้ดูคือเรื่อง Airflow ครับ หน้าเคสเป็นแบบตะแกรงนะฮะ ค่อนข้างมีพื้นที่ในการให้ลมเข้าค่อนข้างเยอะ ดังนั้น Airflow ดี Airflow ดีก็จะทำให้คอมคุณเย็นขึ้นด้วย ดังนั้นครับ การเลือกซื้อเคสเนี่ย ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องความสวยงามจริงๆ อย่าซื้อคอมหน้ากระจก หน้ากระจกทึบๆเนี่ยโอ้ยลม Airflow มันผ่านยาก สวยก็จริงแต่ว่าความเย็นมันสู้แบบเคสหน้าตะแกรงแบบนี้ไม่ได้ แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ ยังไงเคสแบบหน้ากระจกบางรุ่นบางยี่ห้อก็ทำ Airflow มาดีได้เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเคสด้วย แต่ผมแนะนำก็ให้ดูเอาตามความชอบของเรานะครับ ซึ่งการเลือกซื้อตัวเคสครับ นอกจากดูขนาดเคสที่เหมาะสมกับเมนบอร์ดแล้วที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเราเลยนะครับ แล้วก็งบประมาณของเราด้วยนะ แต่งบ สามหมื่น บาทเคสผมเลือกประมาณ พัน สองพัน ก็พอแล้วไม่เกินนี้นะ แล้วก็เรื่องระบบ cooling นะครับ พวก heatsink แต่งเองแบบทรง tower มีพัดลมใหญ่ๆ อาร์ จี บี หรือว่าเป็นชุดน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ถามว่าจำเป็นไหม ผมมองว่าติดไว้ก็ดีเหมือนกัน มันช่วยให้ ซี พี ยู เย็นขึ้น พอ ซี พี ยู เย็นพัดลมก็หมุนรอบต่ำ เสียงคอมก็ไม่ดัง แล้วก็ ซี พี ยู ก็สามารถใช้งานได้ยาวๆ ความร้อนต่ำๆด้วย ถามว่า sink เดิมที่แถมมากับ ซี พี ยู เนี่ยใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ เพียงแต่ว่าเวลาทำงานรอบสูงๆ เวลา ซี พี ยู มันร้อนเนี่ย พัดลมมันปั่นรอบสูงเลย เสียงมันดังหนวกหู มันก็เพียงพอพอเพียงแบบแค่พอใช้แล้วกันกับการใช้งาน ถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีเลิศอะไรมากมาย ถ้าเอาจริงๆก็ไปซื้อ sink แบบทรง tower ราคาประมาณพันต้นๆ หรือไม่เกินพันพวกนี้มาใส่ก็ได้ ทำให้ ซี พี ยู เย็นขึ้นแบบเห็นผลชัดเจน แล้วก็เสียงพัดลมไม่ดังด้วยแน่นอนนะครับ อ่ะ นี่คือสเปคคอมงบ สามหมื่น ของเรานะครับ จริงๆ งบตัวนี้มันอาจจะเกิน สามหมื่น มานิดหน่อยประมาณ สามหมื่นเก้าร้อย นะครับ ราคาแบบชัดๆ เป๊ะๆ สเปคโดยรวมจริงๆ ไปดูได้ในคอมเมนต์ด้านล่างผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ซึ่งราคาผมอ้างอิงจากเว็บ เจ ไอ บี นะ เป็นเว็บมาตรฐานที่สามารถอ้างอิงราคาได้นะครับ ส่วนใครไปดูร้านค้าออนไลน์อื่นๆ ก็แล้วแต่ราคาหน้าร้านของแต่ละร้านละกัน ผมอ้างอิงแหล่งเดียวมันจะได้ควบคุมราคาได้ง่ายนะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องการทดสอบประสิทธิภาพกันดีกว่าว่าเฮ้ยซื้อมางบ สามหมื่น แล้วจัดมาแบบนี้จะดีไหมจะแรงไหมคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาดูกันที่การทดสอบแรกครับกับ สาม ดี Mark Fire Strike ครับทำคะแนนรวมได้ที่ สองหมื่นสามพันเก้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับใกล้เคียงกับมาตรฐานเลยนะ แล้วก็ถัดมาครับที่ สาม ดี Mark Time Spy Extreme ครับทดสอบแบบ สี่ เค เน้นๆเลยตัวนี้สามารถรัน สี่ เค ได้นะ ก็ทำคะแนนรวมไปที่ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน ซึ่งคะแนนการ benchmark พวกนี้นะครับสามารถเอาไปอ้างอิงกับคอมเซตเซตอื่นได้ เพราะว่าเป็นค่ามาตรฐานที่ทดสอบในมาตรฐานเดียวกันนั่นเองนะครับ ดูคะแนนนี้ยิ่งคะแนนมากหมายความว่าคอมนั้นยิ่งแรงนะครับ เริ่มต้นทดสอบเกมแรกครับกับเกม พับจี เกมขวัญใจมหาชนที่โหลดฟรีๆนะครับ ปรับภาพความละเอียด สอง เค คุณภาพกราฟิกต่างๆ เป็น ultra สุดหมดทุกอย่างเลย ตัวเกมนี้เนี่ยสามารถทำ frame rate ได้สูงถึงประมาณ หนึ่ง ร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส ครับ แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงด้วย แรม สิบหก กิกะไบต์ ครับ ใส่ไปก็เพียงพอกับการใช้งาน และที่สำคัญนะครับ เล่นเกมยุคนี้นะฮะ กับคอมเซ็ตแบบนี้ราคาประมาณ สามหมื่น บาทเนี่ย ควรปรับภาพ สอง เค ได้แบบสบายๆแล้วนะครับ เห็นไหม frame rate มันสูงมาก ใช้งานร่วมกับหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ได้ด้วยนั่นเอง เพราะว่ายิ่ง frame rate สูงมันยิ่งตอบสนองกับหน้าจอได้เข้ากันดีนะครับ และด้วยความที่เป็นการ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ มันสามารถเข้ากับหน้าจอที่รองรับ G-Sync หรือว่า FreeSync ได้ด้วยนั่นเอง นอกจากนี้อุณหภูมิตัวเครื่องขณะเล่น พับ จี ก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ ซี พี ยู ใช้ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ซึ่งเกม พับ จี คุณสามารถเล่นเกมไปพร้อมกับ stream เกมไปได้ด้วยนะฮะ สามารถ stream ออกได้หลายช่องทางเลยนะ ซี พี ยู บอกเลยแค่ ไอ ห้า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ เนี่ยก็ถือว่าแรงมากๆแล้วในยุคนี้นะครับ ถัดมาที่เกม The Final ครับ เกมนี้ก็ปรับภาพความละเอียด สอง เค อีกเช่นกัน เปิด ดี แอล เอส เอส แล้วก็เปิด NVIDIA Frame Generation นะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้สามารถรองรับได้แค่การ์ดจอ NVIDIA เท่านั้น และเข้ามาในเกมครับ โอ้โห เป็นไง frame rate บอกเลยว่าใกล้เคียงกับ พับ จี ครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงด้วย ฉากนี้อาจจะ detail อะไรไม่เยอะมากมายก็ หรือเป็นด่านใหม่ด้วยไม่แน่ใจนะ frame rate ถือว่าทำได้สูงมากนะครับ แล้วก็ แรม ถือว่าค่อนข้างปริ่มน้ำเลย ถามว่า stream ได้ไหม stream ได้ แต่ frame rate อาจจะ drop บ้างในบางจังหวะที่เล่นเกม แล้วก็ stream เกมอย่างพวกเกมที่เป็น Triple A หรือว่าเกม The Final เนี่ยนะฮะ ก็แนะนำออกแค่ช่องทางเดียวก็พอ ซึ่งเกมนี้ใช้ ซี พี ยู ค่อนข้างเยอะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็การ์ดจอก็ใช้ไปเต็มที่ด้วยนะฮะ แต่ว่าอุณหภูมิก็ไม่ร้อนครับ ซี พี ยู ไม่เกิน แปดสิบ องศา การ์ดจอไม่เกิน หกสิบ องศา เซต สามหมื่น ทำได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าว้าวแล้วนะครับสำหรับเกมในยุคนี้ มันมันแรงมันแรงเกินกราฟิกในยุคนี้ไปไกลแล้ว แล้วก็ปรับภาพ สอง เค ได้ด้วย หน้าจอ สอง เค เดี๋ยวนี้ก็ราคาไม่แพงครับ เอามาเล่นเกมกับพวก The Final ที่เป็นเกมฟรีนะ แล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้าง popular เล่นได้สนุกมาก เพลินๆเอาง่ายๆนะครับ ไปตั้งตีกับเพื่อนเล่นกัน สาม คนบอกเลยว่าได้ทั้งคืนไม่นอนก็ยังได้นะฮะ และเกมนี้ก็ถือว่าเล่นได้สบายๆ ไม่มีปัญหาครับ frame rate ก็ถือว่าทำได้สูงด้วย แล้วก็ frame rate แทบจะไม่ drop เลยในทุกๆการต่อสู้นะครับ มาดูเกม single player กราฟิกโหดๆอย่างเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด กันบ้างดีกว่าครับ เกมนี้ก็ปรับกราฟิกเป็นอ่า Ray Tracing Low นะครับ เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Auto แล้วก็ความละเอียด สอง เค แล้วก็เปิด Frame Generation ด้วย แน่นอนว่าฟีเจอร์นี้ก็สำหรับการ์ดจอ NVIDIA อีกเช่นกันนะครับ ซึ่ง frame rate ทำได้ก็ประมาณ เก้าสิบ เฟรมถึง หนึ่งร้อย เฟรม บางช่วงอาจจะตกไป แปดสิบ บ้าง แต่เกมนี้ถือว่ากินทรัพยากรตัวเครื่องไม่เยอะครับ ซี พี ยู ใช้ไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แรม ใช้ไป สิบ กิกะไบต์เท่านั้นด้วย เรื่องเกม Cyberpunk เนี่ยคุณสามารถทำคอนเทนต์ได้เยอะเลยนะ เพราะว่าในพวก YouTube หรือว่าในพวกคลิป reel ต่างๆ บน TikTok เนี่ยทำคอนเทนต์แบบแนว Speed Killing เนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้าง popular ด้วย เป็นเกมที่สนุกมากเกมหนึ่งเป็นเกม Single Player ที่เล่นได้เรื่อยๆนะฮะ คอนเทนต์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ภาพสวยครับ แต่ใช้สเปคไม่ค่อยหนักมาก ดังนั้นครับ สเปคคอม สามหมื่น บาทของเราที่ใช้ ไอ ห้า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ กับการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ เล่นได้สบายแน่นอน อย่างว่าแหละเกมนี้เป็นลูกรักของ NVIDIA เขานะครับ ใส่เทคโนโลยีมาค่อนข้างเยอะเลย ดังนั้นมันก็สามารถรองรับการเล่นเกมได้แบบสบายๆแน่นอน เล่นไป stream เกมไปได้ออกสัก สองสาม ช่องทางก็ได้ ซี พี ยู ไหว การ์ดจอไหว แรมไหว เกมขนาดนี้บอกเลยว่าสเปค สามหมื่น เล่นได้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ จัดสเปคมาคุ้มๆแบบนี้ โอ้โห เกมอะไรก็เล่นได้ และสุดท้ายครับกับเกม Hogwarts Legacy ครับ เกมนี้ปรับภาพ สอง เค เบื่อแล้วเอา สี่ เค ไปเลย แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส Auto เปิด Frame Generation ไว้ด้วยนะครับ ยังไงเกมนี้มันกินสเปคเยอะใช่ไหมก็ลองดูกันสักตั้งแล้วกัน แรมจะพอ ซี พี ยู จะพอ การ์ดจอจะไหวไหมนะครับ เข้าเกมมาในฉากหน้าโรงเรียนเนี่ย โอ้โห ปรับไปขนาดนี้แล้วอะ frame rate ดูดิ หกสิบ กว่าเฟรม สุดจริงอะไรจริง นี่ขนาด แรม สิบหก นะเนี่ย สังเกตดูตัว แรม ครับ ค่อนข้างปริ่มน้ำเลย ก็คือ แรม ไม่พอแหละ ถ้าปรับสุดเกมนี้จริงๆ มันกิน แรม ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิกะไบต์นะครับ แต่ สิบหก กิก ก็ถือว่าพอเล่นได้ ไม่พอเล่นได้แหละ คือเล่นได้ลื่นเลย เรื่อง frame rate ประมาณนี้มันเทียบเท่ากับพวกเกมคอนโซลนะ อย่างพวก อ่า พี เอส ไฟว์ อะไรพวกนี้ แล้วเกมคอนโซลเนี่ย ภาพคุณจะไม่ได้สวยขนาดนี้ด้วยนะครับ จะโดนตัดทอนคุณภาพกราฟิกไปเยอะมาก แต่นี่คืองบ สามหมื่น อ่ะ คุณได้ปรับ สี่ เค ได้ frame rate หกสิบ เฟรมได้เห็นไหม คุณภาพภาพคือเนียนกริบมากเลยนะครับ แล้ว ซี พี ยู การ์ดจอก็คือทำงานไม่ได้หนักอะไรมากมาย หลักๆคือ แรม แหละ แนะนำครับ ถ้าจะเล่นเกมแนวนี้จริงๆ ไปเพิ่มแรมครับ สามสิบสอง กิกะไบต์จบกว่า แล้วก็แรม สามสิบสอง คุณสามารถนำไปทำงานด้านตัดต่อวิดีโอได้นะครับ เพราะว่าตัดต่อวิดีโอ สี่ เค แรม สิบหก มันก็ไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่ ยิ่งเจอเอฟเฟกต์เยอะๆนะครับ ซ้อนงานกันเยอะๆเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยครับ แรม สิบหก ตึงเลยทีเดียวกว่าจะเสร็จงานกระตุกกันไปหลายรอบเลยนะฮะ สรุปครับเกมยังไงก็เล่นได้อย่าง Hogwarts Legacy Cyberpunk เนี่ย สองเกมนี้ก็ตัวตึงในวงการเกมอยู่แล้วนะครับ ในอนาคตเกมใหม่ๆเปิดตัวมามันก็สามารถรองรับได้ไปอีกหลายๆปีเลย เซตเนี้ยอย่างต่ำเนี่ย ห้า ปีเป็นอย่างน้อย ยังรองรับเกมได้แบบสบายๆ เป็นอีกหนึ่งสเปคคอมรุ่นยอดนิยมที่ค่อนข้าง popular เพราะคนส่วนใหญ่นะครับซื้อคอมก็งบประมาณ สามหมื่น บาทนี่แหละทำให้สเปคเนี้ยเป็นสเปคที่ได้รับความนิยม แล้วก็เป็นสเปคมาตรฐานเลยสำหรับการเล่นเกมในยุคนี้ที่สามารถรองรับการเล่นเกมความละเอียด สอง เค หรือว่า สี่ เค ได้ อยากเล่นเกมให้ frame rate ไหลๆอย่าง Hogwarts Legacy เนี่ยคุณปรับไปเป็น สอง เค ก็ได้ แต่ถ้าชอบภาพแบบคมๆ เพราะว่าเกมนี้การเสพบรรยากาศภาพกราฟิกต่างๆเนี่ยมันก็คือมันสวยไงปรับ สี่ เค ไปเลย frame rate มันก็ หกสิบ เฟรม มันก็ไม่น่าเกลียดอะไรสำหรับยุคนี้นะครับ เล่นได้สบายๆแน่นอนนะครับ และทั้งหมดนี้ครับกับการทดสอบเล่นเกม สี่ เกมทั้งหมดของเรา น่าจะเห็นอะไรกันชัดเจนนะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับคอมงบประมาณ สามหมื่น บาท ที่จะทำให้คุณไม่โดนฟันหัวแบะนะครับ ดูเอาไว้เอาไว้อ้างอิงครับสำหรับใครที่จะจัดสเปคคอมที่เป็นสเปค Intel เอาไว้เป็นแนวทางได้เลยไม่ห่วงกันนะครับ หรือว่าจะจัดแบบ ซื้อเป็นเซตเลยก็ลิงก์อยู่ทาง description ด้านล่างแล้ว แล้วก็ผมบอกไว้เลยว่าคอมเซตแบบนี้นะครับราคาประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐาน แต่ถ้าใครเล่นคอมเซตที่แปลกๆหน่อยแบบเคสแบบ ไอ ที เอ็กซ์ หรือว่าหน้าตาแปลกๆ ต้องหาพวกอุปกรณ์เสริมมาใส่เนี่ยมีสาย riser ติดการ์ดจอแนวตั้งแบบนั้นก็จะราคาบวกลบเพิ่มกันไป แต่ในงบ สามหมื่น บาทบวกลบนิดๆเนี่ยก็คือเป็นคอมเซ็ตแบบมาตรฐานที่คนทั่วไปใช้กันนั่นเองนะครับเอาไว้อ้างอิงกันได้นะ วันนี้ดูแล้วใครที่กำลังจะหาซื้อคอมนะครับอย่าลืมเดือนหน้ามีงานสำคัญครับงาน Commart รับรองครับว่าซื้อคอมในงาน Commart ไม่ว่าจะเป็นคอมเซ็ตคอมประกอบ notebook หรือว่าอุปกรณ์ ไอ ที gaming gear ต่างๆ ในงานนี้คุ้มแน่นอนทั้งลดแลกแจกแถมรวมถึงผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็โค้ดส่วนลดอีกมากมายนั่นเองนะครับห้ามพลาดวันที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มิถุนายนไปดูกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทาง JIB ด้วยที่ส่งคอมเซ็ตเซตนี้มาให้ผมได้ review การสนใจก็ไปสั่งซื้อทาง JIB กันได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเพียงเท่านี้วันนี้ก็ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดติดตาม subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย